การสืบสานเรื่องราวของวิชาธรรมกายบังเกิดขึ้นณผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ อนุสรณ์สถานบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม อนุสรณ์สถานแห่งการเผยแพร่วิชาธรรมกายครั้งแรก บังเกิดภาพอันงดงามปรากฏแห่งศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนาและมหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ในวันนี้พุทธบริษัทสี่ได้พร้อมใจเดินทางมาสั่งสมมหากุศล ในพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ จุดความเลื่อมใสศรัทธาด้วยดวงใจอันสว่างไสว เพื่อบูชาบุคคล ผู้มีพระคุณอันประเสริฐที่ได้ชี้หนทางเข้าถึงสรณะภายใน ดังหงายของที่คว่ำปิดประตูอบายเปิดประตูสวรรค์ ให้มวลมนุษยชาติได้รู้ถึงเป้าหมายอันแท้จริงของชีวิต การปฏิบัติบูชาด้วยจิตอันเลื่อมใสเกิดขึ้นจากความตั้งใจอันยิ่งใหญ่ ที่ต้องการประกาศให้ชนทั้งหลายได้รับทราบมโนปณิธานอันสูงส่งของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร แม้กาลเวลาจะผ่านมานานนับร้อยปีแต่เมตตาธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ยังคงแจ่มชัดอยู่ในใจของลูกหลานทุกคน การได้กลับมาตรึกระลึกนึกถึงท่านในวันนี้ จึงเป็นการยังจิตให้เกิดความเลื่อมใสและปลื้มปิติในทุกขณะ เพื่อเชื่อมสายบุญกับท่านให้ได้ตลอดเวลา ภาพอันงดงามตระการตาบังเกิดขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์เมื่อพุทธบริษัทสี่ ได้พร้อมใจกันจุดประทีปโคมไฟจากใจสู่ใจจุดศรัทธาในพระรัตนตรัยให้สว่างไสวไพบูลย์ จนเต็มพื้นที่ลานบุญ น้อมนำความเลื่อมใสศรัทธาส่งไปยังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและมหาปูชนียาจารย์ เพื่อน้อมรำลึกถึงการเผยแผ่วิชาธรรมกายครั้งแรกที่วัดบางปลา ทำให้เกิดพยานบุคคลยืนยันคำสอนดั้งเดิมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านสละชีวิตเป็นเดิมพันค้นคว้าให้หวนกลับคืนมาอีกครั้ง
ก็คือผมรู้สึกว่าการที่ท่านได้เผยแผ่ที่เนี่ยแล้วก็มีคนเข้าถึงจริงมันนึกถึงว่าวิชานี้มีจริง ศาสนาพุทธมีจริงผมแค่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะต้องเป็นคนที่ปฏิบัติเองพอเราได้เห็นพระเยอะๆแล้วเราได้ลองปฏิบัติธรรมอย่างน้อยอ่ะเราปฏิบัติแล้วอ่ะยังไม่ได้เข้าใกล้มากแต่อย่างน้อยเรามีหลักยืนยันว่าเฮ้ยการที่เรามีพระหลายๆรูปมีคนหลายๆคนที่มีความเชื่อใกล้เคียงกันอ่ะแล้วเขาทำได้จริงอ่ะมันเป็นยังไงตัวเราเองก็รู้สึกว่ามีกำลังใจแล้วก็มั่นใจว่าเราจะทำได้ ครับว่าเราได้เข้าถึงวิชาธรรมกายจริงๆรวมไปถึงการได้เข้ามาอยู่ในส่วนบุญตรงนี้นะครับก็รู้สึกว่ามันมีความสุขมีความอิ่มใจปลื้มใจ ขอบคุณหลวงพ่อมากครับก็คือเป็นบุญของผมมากๆที่ท่านได้จัดงานนี้ให้ทำให้ผมได้เข้าใกล้พระพุทธศาสนาแล้วก็เข้าใกล้หลวงปู่มากขึ้น
พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านมีความตั้งใจมั่นที่จะปฏิบัติคันธธุระและวิปัสสนาธุระมาอย่างตลอดต่อเนื่องตั้งแต่วันแรกที่ท่านออกบวช จนกระทั่งได้ค้นพบวิชาธรรมกายและนำมาเผยแผ่ครั้งแรกที่วัดบางปลา เชื่อมต่อมายังอนุสรณ์สถานบางปลาแห่งนี้ ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีความสำคัญต่อชาวโลกเป็นอย่างยิ่ง เป็นปฐมบทแห่งการขยายความสว่าง จุดเริ่มต้นที่ทำให้มวลมนุษยชาติได้รับรู้ถึงสัจธรรมอันแท้จริงว่า แม้นแสงประทีปภายนอกจะโชติช่วงเพียงใด แต่แสงสว่างภายในที่เกิดขึ้นจากใจที่หยุดนิ่ง จะยังคงส่องสว่างรุ่งโรจน์ตลอดไปไม่มีวันดับสูญ
ในเรื่องของการนั่งสมาธิคือเราอะเคยนั่งสมาธิ มาแล้วถึงจุดหนึ่งเราไม่รู้ว่า จุดที่เรานั่งไปถึงคืออะไรค่ะแล้วก็ น่าจะเป็นบุญที่ทำให้ได้มารู้จักศูนย์กลางกายฐานที่7ค่ะแล้วก็รู้จักว่า พระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ยเป็นผู้ค้นพบศูนย์กลางกายฐานที่7ค่ะก็เลยรู้สึกศรัทธาว่าอันนี้คือ คำตอบที่เราตามหาเราท่านก็คือศึกษามานานแล้วก็ตั้งใจเผยแผ่วิชาธรรมกาย ให้มาจนถึงแบบเด็กรุ่นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะปลื้มค่ะรู้สึกดีใจมากๆที่เหมือน เราอาจจะเกิดมาไม่ทันยุคท่านแต่ว่าเรายังมีโอกาสที่ได้มาสถานที่ที่ท่านเนี่ยได้เผยแผ่วิชาธรรมกายเป็นครั้งแรก
วันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสมาจุดโคมบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่ในสถานที่ที่เป็น จุดเริ่มต้นของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายเลย ที่นี่ถือว่าเป็นดินแดงแห่งประวัติศาสตร์เลยนะคะ เป็นที่แรกที่มีพยานของวิชาธรรมกายเกิดขึ้น เรียกได้ว่าเป็นต้นกำเนิดของแม้กระทั่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายที่แท้จริง แล้วก็ไปจนถึงวัดปากน้ำแล้วที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของวัดพระธรรมกายด้วย เพราะมีที่แห่งนี้นะคะเราถึงได้มีพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายเผยแผ่ไปทั่วโลก และเป็นเพราะที่แห่งนี้เราถึงได้มีวัดพระธรรมกายค่ะ และพวกเรานะคะลูกๆหลวงพ่อก็คือโชคดีมากๆเลยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยท่านเมตตานำคำสอนของหลวงปู่สดนะคะมาย่อยง่ายๆแล้วก็มาสอนพวกเราและคำสอนอันทรงคุณค่านี้แหละค่ะที่จะทำให้พวกเรานะคะนั่งสมาธิทุกครั้งก็มีความสุขทุกครั้งแล้วก็เข้าถึงความสุขภายในอย่างเมื่อกี้ที่ได้นั่งสมาธินะคะก็ได้คิดเหมือนกันว่าอยากจะเป็นคนหนึ่งที่ได้เข้าถึงองค์พระเข้าถึงวิชาธรรมกายที่ได้เคยมีพยานเข้าถึงในที่แห่งนี้ก็อยากจะใช้โอกาสนี้ เข้าถึงองค์พระธรรมกายภายในตัวแล้วก็เข้าไปถึงความสุขที่แท้จริงค่ะ
แสงแห่งเปลวประทีปที่เรืองรองครอบคลุมผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์เชื่อมโยงดวงใจของทุกคนให้งดงามสว่างไสว การได้รำลึกถึงเรื่องราวในครั้งอดีตกาลที่ทรงคุณค่าของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ยิ่งได้มาศึกษายิ่งบังเกิดความซาบซึ้งยังมหาศรัทธาให้ท่วมท้นใจ และภาคภูมิใจที่จะสืบสานเส้นทางของพระเดชพระคุณหลวงปู่ มหาปูชนียาจารย์ผู้ทุ่มเทชีวิตจิตใจเพื่อการค้นคว้าและเผยแผ่วิชาธรรมกาย แผ่ขยายความรู้อันประเสริฐ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้ชาวโลกได้เกิดแรงบันดาลใจ ในการประพฤติปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในอันเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของชีวิต